ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องช่องแดงบึงพลาญชัย2ครับ เอามานี่พาพี่น้องมาเบิงเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีพี่น้อง อันนี้ผมยืนอยู่จุดพิกัดอยู่ สะพานบ้านหนองแกง สะพานบ้านหนองแกงตำบลปะผ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พาพี่น้องมาเบิงน้ำพี่น้อง นี่น้ำในลำน้ำชี โอ้ยไหลยาวๆดิพี่น้องคน ขึ้นมาหลายเติบคน เอา มาพาพี่น้องย่างมานี่ครับ เบิ่งน้ำในลำน้ำชีเด้อพี่น้อง โอ้น้ำตั้งเทิงหลาย ฟังข่าวน้ำเบิ่งกับน้ำหลายตั้งเทิง ทางมหาสารคามทาง ขอนแก่น ก็ยังหลายอยู่ บัดนี้ทางร้อยเอ็ด น้ำกำลังมาฮอดบัดนี้ ฟังข่าวเพิ่นว่าน้ำกำลังมาฮอด โอ้ไหลยาวๆพี่น้อง นี่ละ นี่ผมยืนอยู่ทั้งสะพานบ้านหนองแกงนี่พี่น้องเด้อ สะพานบ้านหนองแกงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หม่องประเทศสะพานใหม่ละเพิ่นกำลังสร้างสะพานใหม่อีก นะครับ โอ้น้ำไหลแห้งพี่น้อง น้ำไหลแห้งไหลเร็ว ปุ่น เบิ่งขึ้นไปเทิงเพิ่นพี่น้องโอ้ยพุ่นละน้ำมันบ่ พุ่นละน้ำอยู่เทิง กำลังไหลยาวๆลงมา คนมาพี่น้องเบิ่งน้ำไหล พุ่นละ ไหลแห้งไหลเร็วอยู่ นะครับ เนี่ยอยู่สะพานบ้านหนองแกง โอ้ปีนี้เขาก็กำลังงาม ทางไฮ่ทางหน้าก็ น้ำกำลังไหลเขาดิพี่น้อง พละน้ำบนกำลังมายาวยาวยาวมาผลจอกก็มีแหนก็มี เห็นบ่พี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งทางนี้กันนะ มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC ผู้ลางคนจะ ถามข่าว อยากเบิ่งน้ำชี ขึ้นหน่อยขึ้นหลาย เรื่องจังไดว่าซั่น พี่น้องก็ขึ้นอยู่ครับน้ำขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ เพราะว่าเพิ่นทยอยลงมาเนาะ นี่พี่น้อง ก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนี่ ไหลแห้งบ่พี่น้อง นี่แหละน้ำในมือนี้ เอา ย้ำมาเบื้องข้างล่างนี่ครับ นี่ข้างทางนี้บัดนี้ อันนี้น้ำที่ไหลลงไปสู่ จังหวัดยโสธร แล้วก็ลงไปสู่จังหวัดอุบลต่อนะครับ นี่พี่น้องเบิ้งผล ละน้ำปีนี้ครับ มาพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างเบิ้งน้ำก็คักมื้อนี้ บัดนี้ก็สิไปเบิ้งอีกหม่องหนึ่งอยู่ พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อีกหม่องหนึ่งอยู่ อัน หยังเกาะห้วยน้ำเข้ม อยู่หม่องห้วยน้ำเข้มก็ หม่องเพิ่นก่อสร้างอยู่ห้วยน้ำเข้มนั่นก็โอ้น้ำหลายดิพี่น้อง ห้วยน้ำเข้มอยู่บ้านหัวโนนพุ่น นี่เบิ้งน้ำพี่น้อง นี่อยู่ สะพานบ้านหนองแกง สะพานเกาะแก้วพัฒนานี่หม่องเก่านี่แหละ เอา นี่เบิ้งน้ำพี่น้องเบิ้งปีนี่ โอ้ไหลแห้งไหลแห้งสิ เบิ้งน้ำไหลแห้ง ถ้าสิพาพี่น้องไปเบิ้ง น้ำอยู่ห้วยน้ำเข้มต่อครับมาครับตามมาครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดห้วยน้ำเข้มแล้วพี่น้องนี่มาเบิ้งน้ำครับนี่ เอาโอ้น้ำไหลน้ำไหล นี่ครับหมองเพิ่นกำลัง ไอ้สร้างหมองระบายน้ำห้วยน้ำเข้มไหมครับนี่เห็นบ่ นี่น้ำครับน้ำครับนี่ น้ำตั้งเทิงกำลังลงมาหอดแถวนี้ครับนี่ จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่พาพี่น้องเบิ้งน้ำซี่เด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยละผลไหลลงไปผลละผล เอาขามมาทางนี้ครับหัวมาพี่ครับ อันนี้เป็นทางในครับเป็นทางในห้วยน้ำเข้มพี่น้อง นี่หมองเพิ่นสร้างหมองเพิ่นกำลังเฮ็ดหมอง อันหมองระบายน้ำ นี่เห็นมาพี่น้อง นี่แหละเบิ้งระดับน้ำข้างในครับ ก็หลายเติบพอสมควรอยู่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับ สิท่วมเข้าพี่น้องอยู่ทางในเนาะเพิ่นก็ฮี่หมอง เปิดปล่อยน้ำอยู่ อันนี้แม่นหมองเพิ่น หมองเครื่องสูบน้ำบ่เด้อพี่น้องหม้องนี้นี่หมองเก่าละ นี่ ยี่ห้วยน้ำเข้มพี่น้อง นี่นะครับ พละน้ำทางในพละ มาตะละเอ็ดไปที่น้ำทางในนี่ มาโฮมกันก็มาออกนี่คือเก่าล่ะ มาเบิ่งข้างนี้ครับ นี่มาเบิ่งขังนี่พี่น้อง นี่แหละหมองเพิ่นเฮ็ดหมองเพิ่นก่อสร้างป้องกันริม ตลิ่งเนาะหมองนี้เนาะหมองเพิ่นเปิดปล่อยน้ำพี่น้อง นี่น้ำเบิ่งระดับน้ำบัดนี้ โอ้ละหนลงไปพุ่นละพุ่นพุ่น เห็นบ่เห็นลักที่ลี่พุ่นบ่ พุ่นละ พุ่นน้ำซี่ที่พี่น้องเลี้ยวไปไกลๆพุ่น พุ่นละเลี้ยวไปไกลๆพุ่นละ เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากติดตามช่องแดงบึงพลาญชัย2นำในพี่น้อง แล้วก็ช่องแดงบึงพลาญชัยนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้อง สุขุสุขคนครับเอาหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ